พรรคก้าวไกลยื่นญัตติอภิปรายทั่วไป โดยไม่ลงมติรัฐบาลไม่ทำตามคำมั่นสัญญา เพิกเฉยต่อคำแถลงนโยบายของตนเอง กระบวนการยุติธรรมเสื่อมถอยจากการเลือกปฏิบัติ วันที่ สิบสาม มีนาคมปี หกเจ็ด ที่อาคารรัฐสภา นายชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ร่วมกับตัวแทนจากพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งห้าพรรค ยื่นญัตติต่อท่านประธานขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะแก้ปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี ไม่มีการลงมติตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ของรัฐธรรมนูญ พรรคร่วมฝ่ายค้านมีความเห็นร่วมกันว่า จนถึงตอนนี้รัฐบาลชุดใหม่ได้เข้ามาบริหารประเทศเป็นเวลาเกือบครึ่งปีแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีการปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน เพิกเฉยต่อคำแถลงนโยบายของตนเอง ไม่มีการขับเคลื่อนนโยบายและการแก้ปัญหาของประชาชนที่เร่งด่วนอย่างเป็นรูปธรรม ปล่อยปละละเลยให้มีกลุ่มผู้มีสิทธิอิทธิพล ทางในและนอกประเทศเอารัดเอาเปรียบประชาชน ปล่อยให้ข้าราชการเรียกรับผลประโยชน์รีดไถประชาชน แน่นอนว่าการที่รัฐบาลยังไม่สามารถใช้งบประมาณได้อย่างเต็มที่ เพราะงบประมาณปี หกเจ็ด ยังไม่ผ่านสภา ก็มีความสำคัญจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นร่วมกันว่าจะยังไม่ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง เพื่อรอให้รัฐบาลใช้งบประมาณอย่างเต็มที่เสียก่อน อย่างไรก็ตามปัญหาที่เกิดขึ้นจากการบริหารประเทศภายใต้รัฐบาลเศรษฐา ก็มีเรื่องสำคัญที่จำเป็นต้องอภิปรายโดยเฉพาะทิศทางการดำเนินนโยบายที่ไม่เป็นไปตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน รวมถึงหลักนิติรัฐนิติธรรมที่เสื่อมถอยลงจากการเลือกปฏิบัติ โดยยืนยันว่าประเด็นที่พรรคร่วมฝ่ายค้านจะอภิปรายในครั้งนี้ไม่เลื่อนลอยมีหลักฐานมีข้อมูลและข้อเท็จจริงที่เป็นรูปธรรมแน่นอน การอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติน่าจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ สามถึงห้า เมษายนนี้ ขอให้ประชาชนทุกคนร่วมกันติดตามตรวจสอบ และหวังว่าการอภิปรายครั้งนี้จะเป็นการตรวจการบ้านรัฐบาลครั้งสำคัญ ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการบริหารราชการแผ่นดินอย่างมีนัยสำคัญหลังจากนี้